กับการมาตากันแล้วนะครับนะวันนี้ กับปุ้มกับบิวแม็คโค วันนี้ป้ามาจะเต้ยลานะครับนะวันนี้ยึดแม็คโคกับยึดตามานเป็นหนึ่งอีกหนึ่งวัน นี่ป้ามาเลยมาอยู่แต่เต้ยลาวนะ นี่ก็วิ ตัดหญ้าป่ายางนะครับนะ ตัดหญ้าสวนยาง นี่ครับ อันนี้ตัดรองยาวได้เลยนะครับนะตัดรองยาวเสร็จถึงกับฟานทีนี้ นะครับ อันนี้เทสมาไม่เลย อันนี้ก็มาได้ไอเล่เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะ คลิปสั้นๆนี่ครับสำหรับตีมือกับอ่านมันออกมากับประมาณนี้ครับนะ ออกมาแบบเนี้ย แต่ว่าตีแต่ว่า ก็ยกรองลึกตะกี้กา อ่านกับไม่ต่างกันนี่หมาแล้วครับ แต่ว่าเวลาฟานมันจะเล่นยากกว่านิดนึง นะครับ กับการสวัสดีทุกคนกันนะครับนะ สวัสดี ทุกคนกันที่ก้าวมาเล่คลิปนี้นะครับนะก้าวมาชม เพื่อใครก้าวมาชมแล้วก็ ชอบคลิปแบบนี้นะครับนะ ก็ติดตามให้กันนะครับนะกับ ส่งผมนะครับนะบิวแม็คโค เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะเป็นในการทำคลิปในแบบนี้ครับทำคลิปการทำงานรถไถรถแม็คโครถหกล้อนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยววันไหนรถส้มแต่ว่าผมไม่เก็บไปไหนครับผมก็มาใต้เลยกันว่าเนี่ยไอ้ KRT 140 เนี้ย อะไรแต่ว่ามัน จะเสียดายมั่งเพราะผม กาวโคนกานอดกลัดกลางในรถนะครับนะ อันนี้มาลายกว้างกัน เดี๋ยวก็รอบเรียนเลยก็แม่ใต้เล่กันเพราะว่าแก้ประตูรากัน นี่ครับมันจะประมาณนี้ นี่ครับตีกว้านเลยนะครับนะสำหรับตีเบอร์นะครับนะ เนี่ยตาลังยืนไม่ค่อยได้นะครับนะลูกชายมั่งไม้ปุกมั่งนะครับนะ อย่า เที่ยวนะครับนะ <coughs> น่ากลัวกลัวได้ เมื่อวานแต่ว่าจูดนะครับนะจูดไปยืนตาล่างอะไรแต่จูดมาเก้านี่กามัน เสี่ยงนะครับนะเสี่ยง บาดเจ็บบาดได้นะครับนะ ก็คนที่ก้าวไปเลยที่คนที่มาเลยเต้ยนะครับนะสมมติว่าทำกลางบ้านกองตานได้ปะเนี่ย กายอย่าก้าวไปตายก็เด็ดขาดนะครับนะ บางทีมันมียี่ตรงไหนนะครับในจุดก้าวตรงก้าวตาก้าวน้องหน้าเก่งนะครับนะ